ตรงตะปูนเดี๋ยวจะมี ซี พี ลึกลับให้หนึ่ง ซี พี
นั่นไง
มีซีเดิมเลย
สวัสดีครับ
เป้าหมายเราจะผ่านสี่ย่านโดยไม่ใยดีให้เลย
เอ้าอะไรอันนั้น
เราจะไป จรัญหกสามแล้วก็วิ่งพระรามแปด พระแก้วพระแก้วเข้าเสาชิงช้าออกสะพานพุทธ ตากสิน ตากสินแล้วก็ สีลม จบสยามประมาณห้าสิบ เออประมาณห้าสิบ
เห็นเห็นพี่อ้นบอกน้อยกว่าครั้งที่แล้วสองคนจริงเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้เราอยู่กับอาม่าเล้งนะครับอาม่าเล้งแบบว่า คนบ้า City Run ก็ต้องรอไฟแดงครับ
หน้าเดิมทำไมคะไม่ต้อง
ฮะ
ต้องกินก่อนแล้วค่อยกลับไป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 
ข้ามถนนไฟเขียวนะครับอย่าข้ามไฟแดงนะครับ
ชั่วโมงไม่เคยเห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้กรุง
ใช่ใช่ใช่นี่เด็กนนทบุรี
เด็กบางใหญ่
เอาเหรอ
ไปครับไป
อ่ะเขียวเขียวเขียว มันก็รีบกันเลย จะพูดอะไร ซี พี แรกครับ
พี่อ้น
เฮ้ยโอ้โห ซี พีลึกลับสุดยอดเลยอ่ะ
พี่สุล้ม
อ่ะลบตรงไหน
เรื่องเพิ่งถึงเลยครับเวลาเวลาเวลา
พี่พก
ท่านเอากี่ชั่วโมงนะคะ
เอาสิบแปด ไม่นะผมว่าวิ่งวิ่งฝั่ง
อย่างที่ตรงมัน
ใหญ่นะบอก
ไปเขาใหญ่ร้อยอ่ะ เอากูนะพี่เปียก
ประชาชื่นประชาชื่นเปียกประชาชื่น
จากบางใหญ่ได้นะ
นี่
ยังไม่เที่ยงคืน
นี่คือความเจริญนะที่เราสามารถนั่งได้ ทำถนนระวังรถ
สะพานรวบตึงได้หนึ่งสะพานแล้ว ตามเป้าหมายเลยที่ต้องแปดข้าวกินคนใต้สะพานนู่น
อ๋อคือแบบใครมาหยิบก็ได้
ได้
เอาเขารอกันอยู่
เอารอเช็คอินเหรอเอาเช็ค มีแค่ไม่กี่สะพานหรอ
ถ่ายรูปครับ
เท่าไหร่
ไปหกสาม
อ่า
แล้วตรงนั้นมันเป็นมันมีอะไรที่มันข้ามไปก็จะเป็นฝั่งนี้อย่างเงี้ยป่ะคะ
นี่
เนี่ยทางนี้
เออว่ะสามห้าโบสามห้าโบไปนู่นก่อนเพราะนี่
ซึ่งวันนี้แรงมากครับ
ลงไปนี่ป่ะ
ไม่รู้ครับเราแนวหลังเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรหลัง
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยครับ ตอนนี้สิบเจ็ดโล
ผมกลุ่มนำวันนี้ก็ป่าเถื่อนใช้ได้นะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะฮะ ข้างหลังก็เดินคิวแล้วขี้เกียจตามแล้ว อ่าวันนี้เรามาได้วิ่งกัน Laksi การวิ่งนะครับ Laksi
สี่ห้าตัวครับทุกอาทิตย์
นี่ลูกทีมเขาก็ชิวกันอยู่ข้างหน้าครับ
ใช่ครับ
ไม่เผ็ดเขาบอกไม่อ่าเดี๋ยวค่อยไปกิน
อ๋ออันนั้นต้องไปด้วยค่ะ
อ๋ออร่อยครับ จ้ะ
เป็นยังไงของเท่าไหร่คะ โอเค
ไปจ้ะ อ่ะไปต่อนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้เพราะว่ารอพี่อ้นไปทำธุระครับ
ขอท่าเซ็กซี่กว่านี้ได้ไหมคะ
ว่าเปิดวันที่เก้า
โอเค
เฮ้ยเราได้นั่งรอพี่ เราได้ไปนั่งรอแล้ว
น้องเบิร์ดกินนะครับ
เราได้นั่งรอ เราได้นำทีมแล้วอีแค่ข้ามสะพานเขายังงงกันอยู่เลยเนี่ยไม่เข้าใจมันยากตรงไหน
เออ ไม่เป็นเลยไม่เป็นไม่เป็น
ด้านหน้าค่ะ
ผู้นำอยู่ด้านหน้า เออตอนนี้เรากำลังจะมาถึงตู้คอนเทนเนอร์แล้วป่ะเหนื่อย เป็นตู้พิศวงที่ ว่าอะไรดี มาเร็ว ระวังระวังฝั่งโน้นระวัง